ถ้าศีลธรรมไม่กลับมา โลกาจะวินาศ มนุษยชาติจะเลวร้ายยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน เพราะมัวแต่หลงอยู่แต่กับเรื่องกิน กาม เกียรติ และพากันเกลียดพระนิพพาน จึงพากันดื้อด้าน ไม่เหนี่ยวรั้งบังคับใจ โลกกาลต่อไปจะเดือดร้อนหนัก หากสมบัติอันบริสุทธิ์อันนี้ มนุษยชาติไม่สามารถครองสมบัติอันล้ำค่านี้ได้ โลกจะวุ่นวายยิ่งกว่าปล่อยสัตว์เดรัจฉานให้มันกัดกัน ผู้ใดมีศีลมีธรรมเป็นสมบัติประจำใจแล้ว จงครองไว้เถิด ครองไว้ให้ได้จนกว่าตัวจะตาย สมบัติอันนี้แหละจะกลายเป็นสมบัติให้เราได้ใช้ในภายภพหน้า